ตอนนี้น้องเจมก็
เดินทัก
โดนทาก กัดแล้วนะคะดูดเลือดไปแล้วค่ะ
ใส่ไกลดิ
ใช่ตอนนี้เราอยู่ในป่าดิบชื้นครับ
เนี่ย ตัวยังเล็กอยู่นะคะ ได้แล้ว
โอ้ได้แล้ว
ตัวแรก ตัวแรกได้แล้วนะคะตอนนี้ไฟของเราก็ไม่เคยติดนะคะทุกคน
โอ้ยปลาอะไรอ่ะ
อร่อยไหมเจม
คำใหญ่ๆ
อ่ะ อร่อยไหม
ก็
อืม สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้ำก็พาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเข้าป่าอีกแล้วนะคะวันนี้ก็จะเป็นป่าดิบชื้นเลยนะคะวันนี้น้ำก็มาด้วยกันสามคน
สวัสดีครับจากช่องคนแบกไปครับ
ค่ะแล้วก็น้องเจมส์ค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ตอนนี้น้องเจมส์ก็
เดินทัก
โดนทาก กัดแล้วนะคะดูดเลือดไปแล้วค่ะ
ใส่ไกลดิ
ใช่ตอนนี้เราอยู่ในป่าดิบชื้นครับ
เนี่ย ตัวยังเล็กอยู่นะคะโอ้น่ากลัวมาก ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่า
นะครับผม
ไปค่ะ
เดี๋ยวบาปูบาปูกันคิดได้
นี่ก็จะเป็นระหว่างการเดินทางนะคะ นี่ป่าของเราก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เฮ้ย เหนื่อย เราก็เดินมาได้กันสักพักแล้วนะคะแต่ก็ยังไม่ถึงจุดมุ่งหมายที่เราจะพักกันนะคะ เดินกันต่อดีกว่าค่ะมันก็จะเป็นลำธารเล็กๆเนาะ น้องเด่นของเราก็จะนำหน้าวันนี้ น้องเด่นเป็นอะไรนะไกด์
วันนี้เป็นไกด์หนึ่งวันนะ
ไกด์นำทางเนาะ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นใบเตยหนามนะเอาไว้ สามเสือ
เยอะนะคะทุกคนที่นี่เยอะมากเลย
สามเสือนะครับแล้วก็ไอ้ต้นนะผมคิดว่าน่าจะเป็นต้นตะเคียนต้นเล็กนะ
ใช่
มีห้างด้วยดิ
เพราะว่าต้นตะเคียนเนี่ย เปลือกของมันเนี่ยมันจะแตกนะครับผม
ใครทำห้างอะตรงนั้นอะ
เออข้างแถมด้วย
<laughs> ไป
มีน้ำตกด้วยอะ
ไป
โอ้ยน้ำตกสวยมากเลยทุกคนเดี๋ยวน้ำ
ไปกันเลยพี่น้ำ
ถ่ายให้ดูนะคะ ตอนนี้น้ำระแวงอะไรรู้ไหมคะท่าค่ะกลัว นี่สวย นี่ค่ะ น้ำตกเล็กๆค่ะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นใบช้างร้องนะคะเนี่ย ถ้าโดนแล้วมันก็จะแสบๆคันๆเนาะ
ร้อนร้อน
ใช่ร้อนๆนี่
เดินน้ำไม่ได้
คนที่เข้าป่านะเราต้องระมัดระวังนะครับทุกคนใบช้างร้องเนี่ยมันมีห้าอย่างเลยนะอยู่ในไร่อย่างหนึ่งแล้วก็เป็นเถาวัลย์แล้วก็อยู่ตามลำธารพวกนี้นะครับทุกคนครับก็โดยส่วนใหญ่แล้วจะเห็นในลำธารนะครับ
เพราะว่า
เนี่ยใบช้างร้องเนี่ยถ้าเราจับอย่างเงี้ยโดนเนี่ยโอเคไม่เป็นไรนะเนี่ยข้างบนข้างบนเนี่ยไม่เป็นไรแต่อย่าให้โดนข้างล่างนะครับทุกคนแต่ถ้าเราจับด้วยมือเปล่าแบบนี้นะครับไม่เป็นไรแต่อย่าให้โดนเนี่ยอย่างนี้นะ
แต่ถ้าโดนล่ะ อ๋อสัมผัสไม่ได้ใช่ไหม
ถ้าโดน ใช่สัมผัสกับมือหน้ามืออย่างนี้ได้นะแต่
อ่าหลังมือไม่ได้
ใช่หลังมือไม่ได้แล้วก็โดนขาไม่ได้เวลาเราเข้าป่าเนี่ยเราต้องเอ่อใส่กางเกงขายาวเอ่อเสื้อแขนยาวนะครับทุกคนเพื่อปกป้องเออปก เออป้องกันนะครับไม่ใช่ปกป้องป้องกันใบช้างร้องนะครับทุกคนโอเคไปกันเลย
ป้องกัน ไปโอ้ป่าที่นี่สวยมากค่ะ บอกเลย ทุกคนได้ยินเสียงสัตว์ร้องไหมคะ อะไรนกเหรอ โอ้โห ใช่ป่ะ
น้ำตกที่นี่สวย
เนาะ ที่นี่สวยมากเลย อะไรเด็ก
บีบีโซ่
อ๋อ กบเหรอ นี่สวยมาก น้ำไหลลงมา สวยสวยสวย
อันนี้ก็ต้นตะเคียนนะครับเป็นต้นตะเคียน ต้นตะเคียนที่แบบว่ายังขนาดเล็กอยู่นะ ก็ยี่สิบสามสิบปีแหละตอนนี้
เดี๋ยวเราจะถามน้องเด่นนะคะ ว่าใกล้ถึงยัง เด่น
ไปจ้ะ
ใกล้ถึงยัง
ถึงแล้วพี่นะถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วนะครับทุกคนนี่เลย
โอเค ถึงแล้วนะคะทุกคน ป่าที่นี่สวยมากค่ะ แดดแทบจะมาไม่ถึงเลยนะคะ จะมาถึงแค่บางจุด เนี่ยอย่างอย่างเนี้ย เห็นไหมคะ จะมีแสงแค่นิดหน่อยเองค่ะ
อ่านี่
โอ้ยสวยนี่
นี่นะครับทุกคนต้นพึ่งใหญ่มากนะ ก็ที่พักของเราเนี่ยเราจะตั้งตรงนี้เลยนะครับ
นั่งค่ะ
แล้วก็เราจะ
นี่ค่ะ ถึงจุดมุ่งหมายของเราแล้วนะคะ คือเราจะพักแคมป์กันตรงนี้เลยนะ ต้นนี้ต้นอะไรอ่ะ
ต้นพึ่ง
ต้นใหญ่ๆเนี่ยนะ
ใช่พี่
โห ต้นใหญ่มาก ใหญ่มากค่ะ
ได้เลย
นี่เราจะพักกันตรงนี้เลยนะคะ
ไป
ตรงนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาพูดแปลกันเลยเนาะ
โอเค โห ต้นผึ้ง
ตามวันเส้นนี้เนี่ยเราเบิกที่ก็ไปอยู่ เนี่ยกินเสียเสียหมดแบบ
มันพุกท่านี้เหรอ นี่มันพุกท่านี้
ดอกนำมาวัดอภัทโอ้นี่ครับอภัทดุนี่ครับ
เดี๋ยวลองนั่งก่อนนะคะว่าแข็งแรงป่ะ
พระเจ้าพี่น้ำดูข้างหนูดิ
ไอ้นี่เสร็จเหรอ
นะฮะนี่ฮะนี่ เออ
ตอนนี้ขอพักก่อนนะคะ
นะฮะฮะพูดเลยอ่ะ
เดี๋ยว
พูดนี้เปล่า
เจ็บหยิบพึ่ง
ได้เปล่า
อ่ะ ให้พูดเลยมั้ย เยอะได้ไหมไม่ได้
ไม่ก็ผูกอย่างนี้ก็ได้เนี่ย
ไม่ได้
ต้นนู้นกับต้นนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่เอา ไม่ไปเลย
ค่ะ ตอนนี้น้ำและน้องๆก็ผูกเปกันเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็นั่งพักผ่อนกันอยู่นะคะ
ครับผม
นั่งพักกันให้หายเหนื่อยก่อนค่ะ แล้วค่อย
เดินมาในครึ่งชั่วโมงอ่ะ
จัด อ๋อ เนาะ
อืม
โอ้ย ครึ่งชั่วโมง ใช่ เราเดินมาครึ่งชั่วโมง แต่ระหว่างทางที่เราขับรถมาก็ไกลอยู่นะ
โอ้ไกลประมาณไอ้นั้นก็ประมาณครึ่งชั่วโมงเหมือนกันรวมแล้วเดินมาชั่วโมงหนึ่ง
อืมเนาะ ใช่ ก็ถือว่าไกลอยู่นะคะเดินมา
เข้าป่าดิบชื้นนี้เราต้องเข้าป่าลึกนะถ้าไม่ป่าลึกนี่ก็คือไม่ใช่ป่าดิบชื้นหรือป่าไผ่นะ
ใช่ เดี๋ยวน้ำและน้องๆขอนั่งพักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยหุงข้าวทำกับข้าวกันนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ
อ่าเรา
ค่ะ ตอนนี้น้ำและน้องๆก็นั่งพักกันเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมคันเบ็ดกันค่ะ เพื่อที่จะไปตกปลากันเนาะ
ใช่
ส่วนน้องเจมส์ก็นี่ ทำคันเบ็ดอันใหม่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคันเบ็ดอันเก่าของน้องเด่นที่เคย
มาตกครั้งหนึ่ง
มาตกครั้งหนึ่งเคยมานอนนี่ใช่ไหม
อืมอืม
อ่า แล้วน้องเด่น
ไม่ได้มานอนพี่น้ำมาตกปลาใช่ไหม
อ๋อไม่ได้มานอนอ๋อโอเค เดี๋ยวเรา
วันนี้ก็เป็นไกด์ให้พี่น้ำหนึ่งหวานนะ
โอเค ไปเดี๋ยวเราไปตกปลากันดีกว่า
อืมไป
ตอนนี้น้องเจมส์ของเราก็ตกปลาแล้วนะคะ
โอ้ได้ปลาแล้วพี่นัท
อ่าได้แล้วหนึ่งตัว นี่ นี่
ตัวก็จะเล็กนิดหนึ่ง
ตัวเล็กนะคะ อ่ะ ใส่ถุงไว้
บาลีหมีปลดเบบัน
ว่ามาใช้มือตกปลา
อ่า อ๋อ
มันมาได้ลูกทุ่งข้าวบ่ดอ โอ
อ้ายน้องเด่นได้แล้
้
เฮ้ยตก
วตก
ตกนะครับทุกคน หมดแต่ลีลานะครับทุกคนผมอ่ะ
อ่าน้องเด่นได้ปลา
อ่า นี่นะครับทุกคน
ช่อนปูขาวนะคะ
อ่าปลาช่อนภูเขา
อ่า โอเค ตัวใหญ่อยู่เนาะ
อ่ะพี่น้ำ
โอ้ได้แล้วเฮ้ยตก
อ้าวน้องเจมส์ก็ได้แล้วจ้า อ้าวตก
อ่ะ บินลงไปเลยจ้า
อ่าอ่าอ่า อ่า
อ่าอ่าเดี๋ยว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 แป๊บนึง
อยากเรียกว่าได้หรือ
เดี๋ยวจะสอบตัวเลย
เราดูไว้แค่เอาเขาอยู่
นี่ก็ได้
น้ำเป็นคนทำบาปไม่ขึ้นนะคะทุกคน เกี่ยวกับตกปลานี่น้ำจะตกไม่ได้ค่ะ
เหรอ
ใช่ ที่ทำบาปไม่ขึ้น
มันช่วยบ้วนนี่มันมันช่วยกันนี่กันตามมาบุ้งมันก็ไม่
这快来鬼不那些的。
เดี๋ยวเดินหน้าต่อนะคะ ไปตกข้างหน้าดีกว่าค่ะ ตรงนั้นเหมือนมันจะเงียบๆไปละ ไปข้างหน้าดีกว่า
เอ่อเข้าป่า
น้ำยังตกไม่ได้สักตัวนะคะ เกี่ยวกับ
ต้น
ตกปลานี่น้ำไม่ค่อย
ต้นเหลืองนะครับเนี่ย
ตกได้เท่าไหร่นะคะ
ต้นเหลือง
ทำบาปไม่ขึ้นค่ะ <laughs> ทำบาปไม่ขึ้น
ไม่ค่อยจะ พูดไปให้พี่เชื่อหน่อยได้ดีกัน
ตกตรงนี้เหรอ นี่น้องเด่นของเราก็จะยืนตกตรงนี้นะ นี่
น้ำเนี่ยแรงมากนะทุกคนก็เลยแบบอืม
ได้แล้วตัวแรก
โอ้ได้แล้ว
ตัวแรกได้แล้วนะคะ
โอ้ยปลาอะไรอ่ะเฮ้ยปกติปกติผมมาตกปลานี่ไอ้ปลาพวกนี้ไม่ได้นะ
ไม่รู้เหมือนกัน ใช่เหรอ
ส่วนมากแล้วจะ
เอาถือให้พี่หน่อย
ส่วนมากแล้วจะได้ไอ้นี้ปลานี้มากกว่า
ปลาอะไร
ปลาช่อนภูเขา
อ๋อ อ่ะ
นี่นี่ปลาพวกเนี้ยมันขึ้นได้
เขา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 เรียกว่าปลาอะไร
นี่ปลาปลาอะไรไม่รู้นะพี่น้ำ ปกติโดยส่วนใหญ่นะ
ได้แล้ว
ย้ำนะครับผมใช้คำว่าย้ำนะโดยส่วนใหญ่นะ
ปลาซิวป่ะ
ปลาอะไรไม่รู้อ่ะพี่น้ำ โดยปกติแล้วเราไม่ได้นะปลาพวกเนี้ย ได้แต่ปลาช่อนภูเขาตัวใหญ่บดอีมอ
อืมเอาออกไม่ได้
ดัดท็อปคอปในหมอ
อืมได้ละ
เย็นไม่ใช่อ่ะ
นี่ค่ะตัวแรกของน้ำนะคะ
เออ
เนี่ยบุบบอกกัน
ได้แล้วอ่ะ
ก็คือจะบอกกันไหน
ทุกคนคะ นี่ต้นตะเคียนยักษ์นะคะน้ำสามารถเข้าไปหลบข้างในมันได้เลยนะคะกว้างมากนี่ต่อเบลเลอร์เลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวน้ำและน้องๆตกปลากันอีกพักหนึ่งเดี๋ยวจะกลับไปหุงข้าวแล้วค่ะ
แค่มันเลย เด้อเลยซื้อนี่ป่ะเออ
อันนี้เหมือนเป็นไร่สวนคนเลยอะ
ได้พี่น้ำ
ใช่ไหม
ใช่
ดูต้นหมากเลย
เออ ตอนนี้โอ้ย <laughs> เลอะเลย ตอนนี้น้ำและน้องเจมก็จะกลับ ไปก่อไฟหุงข้าวก่อนนะคะส่วนน้องเด่นก็ตกปลาไปก่อนค่ะ มีไหม
มันตอดตอดอยู่
เหรอ โอเค นี่น้องเจมส์ของเราก็ ยังลุ้นอยู่นะคะว่าจะได้หรือเปล่า ไป พี่เดินกลับก่อนนะ ระหว่างเดินทางกลับน้องเจมส์ก็ตกได้ตัวหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราย่างเนาะล่ะ ค่ะตอนนี้เราก็กลับมาถึงที่พักแล้วนะคะเดี๋ยวน้ำกับน้องเด่นจะก่อไฟกันก่อนนะคะ
อืม
น้องเด่นก็ลงมาแล้วส่วนน้องเจมส์ก็ยังตกปลาอยู่ข้างล่างนู่นค่ะ นี่เลยมีดอยู่ในกระเป๋า
มีอยู่ไหน
นี่ค่ะอยู่ตรงนี้
น้ำอยู่น้ำ
เดี๋ยวเอาคือ เดี๋ยวเราให้ก่อนค่ะ
อืม กำลังนี่ครับ
มอบเดินเอาออกนี่ค่ะกิ้งก่าตัวใหญ่นะคะน้องเจมส์จับ นี่มันกัดนะคะทุกคนต้องจับให้มันดีๆนะ
แล้วเราก็
กัดเจ็บนะ
เราก็จับมาถ่ายเฉยๆเดี๋ยวเราก็จะปล่อยมัน
อ่าแล้วก็ปล่อยต่อปล่อยจ้า
ไปเลย
<laughs> วิ่งไปแล้ว ตอนนี้นะคะน้องเด่นของเราก็ได้ตั้งข้าวแล้วนะคะส่วนน้ำก็ย่างปลาหวานนะคะ
อืม
นี่ปลาหวานแล้วต่อไปน้ำก็จะทำน้ำพริกนะคะน้ำพริกแกงเปรี้ยวของเราค่ะ
ไม่ความบุญพอ
อ๋อ น้ำพริกค่ะทำน้ำพริกแกงเปรี้ยว
เอาไปได้มันจะเก็บแบบว่ามันจะเก็บมันแบบมันจะหามันกัน
น้ำพริกน้ำก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่ อร่อยชิมแล้วนะคะอร่อย ปลาที่เราตกได้ก็นี่เอามาย่างแล้วนะคะ
อืม
นี่ปลาช่อนปูขาว
อืม
วันนี้เรากินกันง่ายๆเนาะเพราะว่าไฟไม่ค่อยติดด้วย
อืม ไฟไม่อำนวยด้วยนะ
ตอนนี้ไฟของเราก็ไม่ค่อยติดนะคะทุกคน เพราะว่าฟืนมันชื้นแล้วก็ดินมันชื้นนะคะ น้ำพริกผักของเราเสร็จแล้วค่ะ ข้าวนี่เริ่มเดือดละ แต่ว่าปลานี่ย่างอยู่ใกล้สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวจะต้มมาม่าอีกอย่างหนึ่งนะคะแค่นั้นพอค่ะเพราะว่า ทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
มันจะนับไม่พัด
เดี๋ยวรอดูกันอีกทีหนึ่งนะคะนี้นะคะกับข้าวของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะปลาย่างเอยอะไรเอยเสร็จหมดแล้วนะคะ
ตอน
อืม
นี่มาม่าต้มของเราก็สุกแล้วนะคะข้าวก็อ่างไฟแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปนั่งกินกันแล้วนะคะแต่ละคนหิวแล้วค่ะ
ครับผม Let's go
ใช่ รวมทั้งน้ำด้วยนะคะหิวแล้วค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะตอนนี้กับข้าวของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะทั้งหมดเลยนะคะก็มีผักน้ำพริก ปลาย่างนะคะนี่ค่ะแล้วมีกุ้งเชียงแล้วก็มีมาม่าต้มนะคะเท่านี้เลยค่ะแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเรากินข้าวกันดีกว่าค่ะ
เพิ่งสุกไงพี่น้ำ
สุก
อืมข้าวเพิ่งสุกไงก็เลยอาจจะแฉะนิดนึง
แต่ว่ามันแฉะแล้วนะ
โอ้ อืม
อร่อยไหมเจมส์
คำใหญ่ๆ
อ่ะ อร่อยไหม
สุดยอด
อืมสุดยอด นี่มีเอาขนุนอ่อนมาด้วยนะคะอืม เดี๋ยวน้ำจะกินบ้าง ลองกินบ้างนะคะ
อืม
อืม อร่อยค่ะ เด่นอร่อยป่ะ
อืมได้เอาละครับ
อืม แบ๊หมอ
อืม
ตอนนี้น้ำและน้องๆก็กินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ ฟ้าก็ร้องแล้วนะคะ เหมือนฝนจะตกนะคะ แต่เดี๋ยวเราต้องรีบเก็บ
พี่ตะกี้เบอร์เขานะ
เก็บของนะคะ แล้วก็เดินทางกลับบ้านค่ะ รีบล้างเร็วเด่นฝนจะมาละ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันละ ค่ะ ตอนนี้น้ำและน้องๆก็เก็บของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านนะคะ ก็คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ น้ำก็พาเพื่อนๆพี่ๆทุกคนมาชมบรรยากาศ
มาชม
เอ้ยใช่มาชมบรรยากาศเออป่าดิบชื้นเนาะว่าสวยแค่ไหนสวยนะคะ ที่นี่สวยมากแต่ว่ามันจะมืดๆหน่อยนะคะ มันจะทึบๆอะที่เนี้ยค่ะ เดี๋ยวถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดน
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับผม
ครับผม